สาววายเตรียมเฮ หลังลือหนักเถียนเจียรุ่ยและเหยียนอัน เตรียมเล่นซีรีส์แนวมิตรภาพผลงานใหม่ของผู้กำกับกัวจิ้งหมิง เล่นเอาแฟนๆซีรีส์จีนฮือฮากันทั่วโซเชียลทีเดียวค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ได้มีข่าวสุดฟินออกมาว่าซีรีส์จีนแนวมิตรภาพ อย่างเรื่องฉางเย่ฉางอัน The Long Night in ฉางอัน ผลงานใหม่ของผู้กำกับชื่อดัง อย่างกัวจิ้งหมิง จะมีนักแสดงนำชายเป็นเถียนเจียรุ่ยและเหยียนอันสองหนุ่มสุดฮอตที่กำลังได้รับความนิยมไม่น้อยในตอนนี้ โดยกัวจิ้งหมิงได้มีการประกาศว่าจะทำซีรีส์เรื่องฉางเย่ฉางอันบนเวทีด้วยตัวเอง โดยเรื่องนี้จะมีนักแสดงนำชายสองคน ซึ่งช่วงแรกมีข่าวลือออกมาว่าจะเป็นเฉินเจอยวนและเฉินเฟยวี แต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด กระทั่งล่าสุดก็มีข่าวลือออกมาอีกครั้ง ว่าจะเป็นเถียนเจียรุ่ยและเหยียนอันนั่นเองค่ะโดยข่าวลือเรื่องรายชื่อนักแสดงนำชายในครั้งนี้ทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมาก แล้วก็คาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียว เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเถียนเจียรุ่ยนั้น ถือเป็นลูกรักคนโปรดของกัวจิ้งหมิงเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นเด็กในค่ายของกัวจิ้งหมิงที่มีศักยภาพล้นมือทำให้เขานั้นดึงมาร่วมงานด้วยแทบทุกเรื่อง ในขณะที่หนุ่มเหยียนอันเองค่ะ ก็ได้ร่วมงานกับกัวจิ้งหมิงมาแล้วถึงสองเรื่อง ในเรื่องห้วงฝันหวนคืน กับบทบาทตัวร้ายปีศาจหลีหลุนที่ครองใจแฟนๆได้อย่างมากมาย และอีกเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ อย่างเรื่อง Veil of Shadow ที่ได้ขึ้นแท่นมาเป็นพระรองของเรื่องอีกด้วย และที่สำคัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา ต้นสังกัดของกัวจิ้งหมิงก็ได้มีการออกมาเปิดตัวเด็กใหม่ในสังกัด โดยหนึ่งในนั้นมีหนุ่มเหยียนอันอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการประกาศว่าเหยียนอันเป็นเด็กใหม่ในค่าย ก็ทำเอาหลายคนนั้นเซอร์ไพรส์ไม่น้อย แถมประกาศออกมาได้เพียงแค่วันเดียว ข่าวลือว่าจะได้เล่นซีรีส์แนวมิตรภาพ เรื่องฉางเย่ฉางอัน ร่วมกับหนุ่มเถียนเจียรุ่ยนั้นก็โผล่ขึ้นมาในทันที งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆลุ้นหนักกันสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเนื้อเรื่องซีรีส์ฉางเย่ฉางอัน The Long Night in ฉางอัน เป็นซีรีส์สืบคดีแนวย้อนยุคแฟนตาซี บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักปราบปีศาจชื่อเป่ยหมิง ที่ถูกไล่ออกจากสำนักและถูกบังคับให้ร่วมมือกับนักสืบแห่งศาลต้าหลี่ชื่อ หยูฉีคุน เพื่อไขคดีและรักษาสันติภาพในเมืองเทียนตู ปกป้องประชาชนจากการลุกรานของความคิดชั่วร้ายนั่นเองค่ะ และถ้าหากพูดถึงเคมีเคใจของสองหนุ่มเถียนเจียรุ่ยและเหยียนอันนั้นก็ไม่ใช่เล่นๆเช่นเดียวกัน เพราะทั้งสองคนก็เคยเจอกันมาแล้วถึงสองเรื่อง นั่นก็คือเรื่องห้วงฝันหวนคืนและ Veil of Shadow ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ บอกเลยว่าในจอแม้จะเชื่อเฉือนกันสุดๆ แต่หลังจอนั้นก็สนิทสนมกันอย่างมาก การจะได้โคจรมาเจอกันในเรื่องที่สามก็ถือได้ว่าเป็นเคมีที่ลงตัวสุดๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญซีรีส์แนวมิตรภาพเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่ากว่าจะได้ on air นั้นก็ยากมากๆ ต้องถูกตรวจสอบจากกองเซ็นเซอร์นานหลายปี บางเรื่องถึงขั้นไร้วี่แววฉาย แต่กัวจิ้งหมิงจะผลิตออกมาในรูปแบบไหนก็ต้องมารอรุ้นกัน ส่วนนักแสดงนำชายจะเป็นสองหนุ่มเถียนเจียรุ่ยและเหยียนอัน ตามที่มีข่าวลือออกมาหรือไม่ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปละค่ะ